Say hi สวัสดีค่ะทุกคนนะกับพี่นนท์ในเรื่องของมวลและน้ำหนักนะคะเอาล่ะเราสงสัยกันไหมว่าเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรในมวลแล้วก็น้ำหนักเนาะมวลอันดับแรกก่อนเลยทุกคนมาดูมวลกันก่อนเลยนะคะมวล ภาษาปากีสก่อนนะคะ international กันหน่อยนะคะมวลของเราเราเรียกว่า mass ค่ะ ซึ่ง mass คืออะไร mass หรือมวลนะคะก็คือย่อๆว่า m เห็นไหมลูกเขียนย่อๆว่า m นะคะก็ถือว่าเป็นสมบัติของวัตถุ เขาบอกว่าเป็นปริมาณของสสารนะที่อยู่ในวัตถุนั้นๆสมมติเราเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุ มวลจะเท่าเดิมเรียกได้ว่ามวลของเราเนี่ยเป็นค่าคงที่จากประโยคนี้ลูกจะเปลี่ยนตำแหน่งจะอยู่ไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ไม่สนใจไม่รับรู้ทั้งนั้นค่ะมวลของเราเนี่ยคงที่เสมอค่ะ จำไว้นะทุกคนมวลของเราเนี่ยจะเป็นค่าคงที่เสมอเพราะว่ามันคือปริมาณของสสารที่อยู่ในวัตถุนั้นๆนะคะ หน่วยของมวลของเราเนี่ยถ้าเป็นหน่วย เอส ไอ ก็คือหน่วยเป็นกิโลกรัมค่ะ ย่อๆว่าตัว M มวลคงที่หน่วยกิโลกรัมนะคะสัญลักษณ์คือ M ได้นะคะ ต่อไป น้ำหนัก เราจะหาความสัมพันธ์ของมวลและน้ำหนักอีกทีหนึ่งนะทุกคนอันนี้เราดูก่อนนะว่ามวลคืออะไรและน้ำหนักคืออะไรน้ำหนักค่ะภาษาอังกฤษคือ weight อ่าเขียนผิดเลย <laughs> weight W E R G H T weight น้ำหนักค่ะสัญลักษณ์ของมันก็คือ W นะคะก็คือ weight W M มวลเมื่อกี้ mass ก็ M น้ำหนักคืออะไรเป็นค่าที่ขึ้นอยู่กับแรงโน้มถ่วงค่ะมันจะสามมันคือเขาเรียกว่า ขึ้นอยู่กับแรงโน้มถ่วงเป็นหลักสามารถเปลี่ยนแปลงหรือแปรผันไปนะฮะตามความเร่งที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงนะฮะหรือค่า G ทีนี้นิดนึงค่ะทุกคนความเร่งที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงเนาะหรือค่า G เนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือ ความเร่งโน้มถ่วงของโลกหรือแรงดึงดูดของโลกในภาษาเราก็ได้ลูกแต่ว่าถ้าให้พูดทางภาษาวิชาการแบบเป๊ะๆเนาะมันคือความเร่งที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองก็คือค่า G เนาะทีนี้แน่นอนว่าถ้ามันเปลี่ยนสถานที่ไปแน่นอนค่ะอาจจะบนโลกของเราย้ายไปอยู่บนดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดวงจันทร์ก็ได้ ค่าแรงดึงดูดของมวลระหว่างเพื่อแรงดึงดูด หรือความเร่งโน้มถ่วงของดาวนั้นๆน่ะไม่มีทางเท่ากันถูกไหมคะไม่เท่ากับดาวโลกอย่างเรามันก็เลยทำให้ค่าของน้ำหนักเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วยเพราะว่า เราบอกแล้วน้ำหนักของเราเนี่ยขึ้นกับแรงโน้มถ่วงนั้นน้ำหนักของเราค่ะก็คือไม่คงที่ค่ะ สรุปก็คือไม่คงที่ ขึ้นกับใครคะขึ้นกับ ค่า G ลูกหรือค่าความเร่งโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะฮะอาจจะเป็นค่าความเร่งโน้มถ่วงของดาวอะไรก็ได้ลูกเปลี่ยนเปลี่ยนคำว่าโลกเนี่ยเป็นดาวอื่นๆก็ได้นะฮะนั้นโลกพี่ขอตัดทิ้งก่อนแต่ว่าถ้าสมมติเออวัตถุอยู่บนโลกเราอย่างเงี้ยเราพูดว่าค่าความเร่งโน้มถ่วงของโลกได้เลยไม่ได้น่าเกลียดนะฮะไม่ได้ผิดเนาะ หน่วยของมันนะฮะก็จะเป็นนิวตันนะฮะตามระบบ เอส ไอ เนาะหน่วยเป็นนิวตันนิวตันก็คือ N นั่นเองค่ะนิวตัน ย่อๆว่า N ซึ่งนิวตันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่มากันนะคะว่าจริงๆหน่วยหน่วยระบบ เอส ไอ เนี่ยนะคะมันก็มาจากการรวม รวมหน่วยย่อยๆหลายอันมารวมกันเนาะให้เป็นนิวตันนะคะเพราะใน เอส ไอ เนี่ยมันมีเจ็ดหน่วยด้วยกันนะคะ ทีนี้เราบอกนะทุกคนย้ำอีกครั้งนะกลับไป mass มวลนะคะหน่วยคือกิโลกรัมหรือมวล M นะคะคงที่เสมอเลย weight น้ำหนักค่ะ W หน่วยเป็นนิวตันนะไม่คงที่ขึ้นกับค่า G ทีนี้สุดท้ายค่ะเรามาดูความสัมพันธ์ของมันกัน เราเลยบอกว่ามันจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งทุกคนฝากจดจำใช้ยันเรียนปริญญาเอกค่ะ เวอร์มาเวอร์นิดหนึ่งนะ weight แปลเป็นไทยก็คือน้ำหนัก น้ำหนักของเราค่ะมันขึ้นกับค่า G นั่นก็คือเราได้แล้วมันคือเท่ากับมวลคูณกับค่า G หรือความเร่งโน้มถ่วงนั่นเองพี่เขียนเขียนแค่นี้นะเขียนความเร่งโน้มถ่วงนะ acceleration of gravity นะคะก็คือ W เท่ากับ mg เอาง่ายๆภาษาบ้านเรา W เท่ากับ mg น้ำหนักเท่ากับมวลคูณค่า G ดังนั้นเราบอกว่ามวลเนี่ยคงที่เมื่อกี้ถูกปะดังนั้นสมมติค่า G บนโลกเราเป็นสิบเรามีมวลอยู่สิบ ค่า G เราสิบน้ำหนักเราเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยค่ะจบ แต่ไม่ใช่หนึ่งร้อยกิโลกรัมนะหนึ่งร้อยนิวตันอ่ะดูดีๆทุกคนมา เราอยู่บนโลกอันนี้เป็นตัวอย่างสามอันนะเราอยู่บนโลกเราบอกว่าอุ๊ย มี mass สิบกิโลกรัม mass สิบกิโลกรัมและ mass สิบกิโลกรัมเปรียบเทียบกันระหว่างโลกแล้วก็ดวงจันทร์แล้วก็ในอวกาศนะโลก ดวงจันทร์แล้วก็อวกาศโลกเราบอกว่ามวล mass เนี่ยคงที่เลยสิบกิโลกรัมเท่ากันหมดเลยทุกคน mass ของเราสิบกิโลกรัมเท่ากันหมดเลยค่า G G บนโลกนะคะคือ เก้าจุดแปด นะคะ weight มันคือ เก้าจุดแปด นิวตันนั่นเองก็คือ W เท่ากับ mg เนาะเราเอา M สิบคูณกับ G เก้าจุดแปด เนาะนั้น W ของเรา weight คือ เก้าจุดแปด นิวตัน บนดวงจันทร์เหมือนกันค่ะแต่บนดวงจันทร์ค่า G ของมันเนี่ยจะประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดหก ค่า G มันน้อยมากเลยทุกคนมัน หนึ่งจุดหก ก็คือน้อยกว่าเราอ่ะประมาณ หนึ่งจุดหก เท่าอะไรเงี้ย เหลือแค่จากเราสิบมัน หนึ่งจุดหก อะไรเงี้ยนั้น W เหมือนเดิมค่ะ weight ก็เลยกลายเป็น สิบหก นิวตันเพราะว่าค่า G มันมีแค่ หนึ่งจุดหก อย่างเราอ่ะค่า G สิบเนอะออกมามันเหลือแค่ หนึ่งจุดหก เท่าของเราเองอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยส่วนบนอวกาศค่ะค่า G เนี่ยเป็นศูนย์เนอะไหมคะนั้นคูณกับอะไรก็ได้ศูนย์เนาะกฎการคูณเนาะศูนย์คูณกับอะไรก็ได้ศูนย์นะฮะมันก็เลยบอกว่าอ๋อ weight ของมันเนี่ยก็เลยศูนย์นิวตันแต่ทีเนี้ยไอ้ weight หรือน้ำหนักที่เราชั่งกันนะทุกคนมันคือ weight scale ลูกมันคือช่องที่เมื่อกี้ที่ไฮไลท์ไปนะมันคือ weight scale เราก็เลยเหมือนว่าเราปรับแล้วทุกคนจริงๆต้องบอกว่าน้ำหนักเราหรือ weight เราอะเก้าสิบแปดนิวตันนะ นึกออกปะแต่ว่าเออเราก็เออสิบกิโลกรัมเพราะเป็น weight scale ที่เราแบบว่า หาค่ามาแล้วนั่นก็คือเรายังคงใช้หน่วยกิโลกรัมแต่ว่ามันไม่ใช่ mass อะมันคือมันคือ weight scale แล้วเรียบร้อย อย่างบนดวงจันทร์ถ้าเราอะมีมวลสิบกิโลกรัมนี่แหละไปชั่งบนดวงจันทร์จะเหลือ หนึ่งจุดหก กิโลกรัมก็คือ weight scale เรียบร้อยแล้วไปชั่งในอวกาศเป็นศูนย์เลยเพราะว่า ไม่มีค่า G ไม่มีค่าความเร่งโน้มถ่วงเป็นต้นนะฮะนั้นทุกคนได้เนาะอีกครั้งหนึ่งค่ะ W เท่ากับ เอ็ม จี นะ W เท่ากับ เอ็ม จี นะ ดับเบิลยู เอ็ม จี ดับเบิลยู เอ็ม จี เนาะตามสูตรนี้เลยนั่นก็คือหาความสัมพันธ์ได้แล้วนะคะระหว่าง มวลแล้วก็น้ำหนักทีนี้ถ้าสมมุติโจทย์เปลี่ยนใหม่ลูกโจทย์ไม่ได้ให้มวลกับให้ค่า G เนาะและให้หาน้ำหนักเสมอไป โจทย์อาจจะแบบ ให้น้ำหนักกับค่า G มาแล้วเราหา M เราก็ย้ายข้างสมการลูกนั้น W ของเราเนี่ยถ้าหารด้วย G ค่ะมันก็เท่ากับมวล ถูกปะ W หาร G เท่ากับมวลอันนี้คือจากสูตรเดิมเลยเราแค่ย้ายข้างสมการลูก G มันคูณอยู่ใช่ไหมเราย้ายมาหารค่ะ หรือกลับการหาค่า G ลูกมันก็เท่ากับ W ส่วน M นี่ไง G อยู่เหมือนเดิมย้าย M ไปก็หารถูกปะดังนั้น W เท่ากับ เอ็ม จี ค่ะเหมือนกันเลย ดับเบิลยู เอ็ม จี หรือ M เท่ากับ W ส่วน G หรือ G เท่ากับ W ส่วน M ได้หมดเลยทุกคนย้ายข้างไปมาทุกคนหาความสัมพันธ์ได้แล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะวันนี้หมดเวลาแล้วเรียบร้อยเลยละกันนะคะเจอกันในแบบฝึกหัดสักครู่เดียวค่ะ